สวัสดีครับผมบ่าวโจ YouTube Channel ครับเมื่อนี้บ่าวโจสิพามา ชมราคาควายครับเด้ออยู่ตลาดนัดศรีบุญเรืองครับผม อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภูครับผม ก็เวลาตอนนี้ก็ตีห้ากว่าๆครับ รถ รถงัวรถควายก็ กำลังลังเข้ามาครับผม สงสิคึกคืนอยู่ดอกครับเมื่อนี้ครับสงสิคึกคืนอยู่ เมื่อนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ยี่สิบเอ็ดเด้อครับเด้อ กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งไหนกันเลยนะครับเนาะ ว่า งัวควายสิหลายบ่ครับมื้อนี้ครับผม เข้าไปเลยครับผมครับ นี่นะครับเด้อรถงัวกำลังลังเข้าไปแล้วครับผม เพราะช่วงนี้มันก็ช่วงเช้าอยู่ครับผม รถก็บ่ทันได้ลังเข้ามา ก็ต้องรอนะครับ ตามที่เป็นทุกนัดเนี่ยโอ้ยหลายครั้งเลยครับเด้อรถ อันนี้คือบรรยากาศช่วงเช้า ช่วงเช้าครับผม เบิ่งนะครับแว่นครับ เข้าไปข้างในเลยครับผม นี่แหละครับผมบรรยากาศช่วงเช้าจะมีพ่อค้าแม่ค้าเพิ่นเข้ามาขายของ โอ้ขายจังไดเนาะครับเนี่ย
ไม้เดียวยี่สิบพี่สามไม้ห้าสิบค้รับ
โอ มันมานครับผม ว่าไงครับคุณ มาซื้อมาหาถ่ายคลิปครับผมครับโอ้ มีแต่พ่อค้าแถวบ้านเดียวกันตัวเนี่ย ลืมเบิ่งหน้าเบิ่งตา โอ้มันมานครับมันมานขายดีๆ มาเข้าไปข้างในเลยครับผม นี่แหละครับผมผู้ใดเข้ามาแล้วก็ต้องมาเสียครับเสียเป็นตัวตัวละสามสิบบาทเข้ามา เสียเที่ยวเดียวแล้วก็แล้วเข้าไปเลยครับ
ควายจำที
ครับเด้อครับ งัวก็เริ่มหลายแล้วครับงัวควายก็เริ่มหลายเข้ามาแล้วครับเดี๋ยวเขาเข้าไปพุ่น โอ้ ควายผูน้อยเนาะ ควายผูน้อยเป็นปลาสำน้อย ห้องราคาสี่หมื่นมาครับเนี่ย เบื้องหน้าเบื้องตาเลยครับเด้อ เล็บดีแข้งดีต่อรองได้อยู่ อันนี้คือตัวแรกนะครับเนาะ เบื้องหางดีครับผม ผู้ใดอยากเอาไปซ้อมไปยังไว้ครับขอเบอร์โทรศัพท์หน่อย ฮะ จำเบอร์บ่ได้สิโอเคครับบ่เป็นหยังนะครับเนาะ โอ้งามงามครับผมเนาะเข้าไปเบิ่งไม้ต่อเลยครับ ถ่ายมัน
ครับบักบึ้มไว้สามเดือนนั่นแม่มัน
โอ้บ่มีเบอร์โทรศัพท์เนาะมีใบรับรองพร้อมบ่พ่อ
ใบเนี่ย คือคุยหมอมาจากเกษตรมาจากไอ้นั่นบัดนี้เพิ่นนั่น ไปนั่นเพิ่นไปทับงัวบักเราไปล้อเอาบ่ได้ไปส่งงัวแล้วน่ะ
อืมครับผม
ว่าเดี๋ยวมาอยู่ที่น้ำแบวอยู่
พ่อเบอร์โทรศัพท์แหมหาเบอร์มาแหมพ่อมันงามบัดนี้แหม
เบื่อน่ะมัน มันอยู่อย่างหมู่อ่ะอยู่น้ำหมู่แต่ว่าค่อยหาค่อยบ่เห็นน่ะ
เออโอ้ยในท้องทับเบิ่มพันล้านไว้บ่ครับ
ครับเบิ่มพันล้านสามเดือน
เราห้องเก้าหมื่นเนาะ แต่ว่าพ่อเราบ่มีเบอร์โทรศัพท์ครับผม เสียดายครับเสียดายเด้อ ลูกผู้ลูกเมียพ่อ
ผู้ครับตัวนี้
โอ้ลูกผู้โอ้คืองามสูง
ผู้จำได้ห้าเดือน
ฮะ
ที่ห้าเดือน
สูงงามดีแท้
งามตัวนี้ตัวยาวดี
ครับลูกผู้ เบื้องหน้าเบื้องตาครับผม
เพื่อหลักแสนลาแต่ว่าขายผมหนอว่าได้ บ่ขาดทุนก็ขายดิ
โอ้ยเบิ่งดิ
แต่ว่ากันบ่ได้ขายแต่ก็บ่ยังบ่ฟัง
งามดีอยู่ยาวดีพร้อมตัวน้อยๆเนี่ย โอ้ก็แม่นตัวเมียนี่คักเด้นี่ก็เด้
แต่ลูกมันในท้องเป็นตัวผู้ตัวแม่นะ ผู้ที่ซื้อไปเลี้ยงมันเป็นอะไร
ไปยังเนาะครับเนี่ยมาฮอดแล้วบ่ครับ มันเขาแก้นี่เพิ่นแล้วบ่ ครับ เอา นี่ครับอยู่ตลาดนัด ตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่เนาะเนี่ยครับเนี่ย
ห้าหมื่นจ้ะ
ห้าหมื่นเนาะครับเนาะเป็นแม่สาวบ่
แม่สาวจ้ะ
โอ้ตาแต้มแก้มจ้ำนี่เด้อครับเด้อ
มองคอเนี่ยงามกระบอก
พวกน่ะโอ้ยผู้ใดว่าบ่มีก็เบิ่งคักๆเด้อครับตัวมีก็มีหลายโพด ตาแต้มแก้มจ้ำอ่องแตกต่างหากครับผมตัวนี้ราคาห้าหมื่นเนาะ
จ้ะ
ทายอยู่ครับเป็นสายเนาะคืองามแต่นี่
นะใส่อุทัยจ้ะ
สายอุทัยครับผม
พามูลา
พามูลามาแต่ ตัวนี้เปิดราคาที่ห้าหมื่นบาทต่อรองได้ครับผม เดี๋ยวผมไปแป๊บนึงครับผม ใส่มีอีกวะ ตัว ตัวนี้คือตัวที่สองครับผม เบิ่งมันไทยเด้อครับเด้อ เบิ่งหน้าเบิ่งตาโอ้ตัวนี้ก็งามเหมือนกันครับผม ตัวนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
ห้าหมื่นค่ะ
เท่ากัน
แมน
ตัวนี้ก็ราคาห้าหมื่นนะครับเด้อ
เอาจ้ะ เบิ่งหนาก็บอก
เบิ่งหน้าตาดีครับผม เบิ่งหน้าเบิ่งตาราคาห้าหมื่นตัวนี้ก็ห้าหมื่นสองตัวแล้วใส่มีอีกวะเนี่ย ตัวนี้คือตัวที่สามเนาะ จุเดียวกันเบิดเลยครับผม
ตัวนี้หกหมื่นห้าพันบาทจ้ะ
ตัวนี้ตัวที่สามนี่ราคาหกหมื่นห้าพันบาท ต่อรองได้ครับผมโอ้เลี้ยงขาวดีเบอร์โทรศัพท์เนี่ย
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หก หกสาม
หกสาม
หกหกสาม
หกหกสาม
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์เอาเอาไหมเอาไหม ศูนย์ยัง
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
หกหกสาม
หกหกสาม
สี่หนึ่งเก้าศูนย์
สี่หนึ่งเก้าศูนย์อันนี้เบอร์ผู้ใดนี่
เบอร์บีนี่ละจ้ะ
โอ้ นี่นะครับเด้อสามตัวครับผมตัวละสองตัวแรกตัวละห้าหมื่นตัวที่สามนี่หกหมื่นห้าพันบาท ต่อรองได้เลยครับเด้อควายอยู่หนองบัวลำพู พ่อพ่อมาบ่
จากพูดจากมาอยู่
นี่นะครับเด้อสามตัวครับผม ควาย
ออมสินออมสิน
ซื้อว่าออมสินบ่ครับผมโอ้ หูหลายงามหลาย เป็นควายน้อย ควายแม่นางน้อยครับผม เบื้องหน้าเบื้องตาเด้อครับเด้อเบื้องตาแต้มเข้มจ้ำ เรียบดีครับผมผู้ใดจะไปพัฒนา เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
เปิดราคาไปสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นเนาะครับเนาะ <coughs> สี่หมื่นนะครับเด้อความสูงนี่ก็ประมาณ เท่าไหร่เนาะนี่เนาะ ร้อยกว่านี่แหละ เบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สองหนึ่ง
ศูนย์สามแปดสี่
ศูนย์สามแปดสี่ ควายอยู่ใส่ครับ
ไว้ยุ่มแพ้ครับ
ควายชุมแพเนาะครับเนาะ โอ้ยนายห้อยเอ้ย
อีกครั้งไว้ค่ะ
เอาว่าตาย ไปรถ
ตัวนี้ไว้ว่าไว้สามสิบห้า
ตัวนี้ไปสามสิบห้าเลยครับเด้อ ควายอยู่หม่องเดียวกันนะครับผม เป็นควายแม่นางน้อย
ว่าว่าไว้ห้าสิบ
นี่ครับมูลาครับผม ผู้ใดมักของดำๆครับ ให้หาควายดำแต่เอาดำอีหลี มา <laughs> ราคาห้าหมื่นสองครับผม ควายอยู่ซุ้มแพคือเอาแล้วครับเนาะ นี่เด้อครับเด้อเบอร์โทรกับเบอร์เดียวกับของพ่อผู้ใหญ่บ้านนี่ครับ สามตัวนะครับผมรวมกันแต่ว่าจุดเด่นนี่คือตัวนี้แหละครับน้องออมสินมาที ตาแต้มแก้มจ้ำเป็นควายแม่นางน้อยครับผม ต่อรองได้อยู่ดอกครับนี่ โอเคครับผมมันๆนะครับเด้อ เบิ่ง เบิ่งควายคุณพ่อแก่นครับผม เมื่อนี้ตื่นสวยครับผม โอ้ตาแต้มแก้มจ้ำงามดีอยู่ครับ เป็นควายสายพัฒนาลูกแม่หรือลูกผู้
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่แม่นี่สูงกับประมาณร้อยสามแปดสามเก้าสี่ โอ้ ประมาณสามเก้าหมดแล้วครับลูกแม่ เปิดราคาเท่าไหร่พ่อ
แปดสิบเก้า
เปิดราคาไปแปดสิบเก้าแปดหมื่นเก้าพัน ต่อรองได้อยู่ด้วยนะครับเนาะ นี่แม่ลูกด้วยครับนี่แม่ลูกตาแต้มแก้มจ้ำดี แปดสิบเก้าครับผม อันนี้ตัวที่สอง มันท่องไปพอ นี่นะครับเด้อ พันดีงามดีอยู่ครับ ตัวนี้ราคาเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้า เจ็ดหมื่นห้านะครับเด้อ นี่แหละครับ เบิ่งด้วยล่ะ หูคักตาแต้มแก้มจ้ำแมงกะเบี้ยจับตาเบิ่ง เบิ่งด้านหลังนะครับเด้อ ราคา เจ็ดหมื่นห้าบาทดิ
ครับ
เอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ด ไว้พอแก่นหนองสลาเด้อครับเด้อ งามดีอยู่ครับผม แม่ลูกดีพ่อ นี่นะครับเด้อควายแม่ลูกครับผม ลูกผู้หรือลูกแม่พ่อ ลูกผู้ ลูกผู้ย่างดีเลย นี่ครับผม ควายสูงประมาณร้อยสามสิบแปดนี่ครับผม สามเจ็ดสามแปดบ้างครับ น้องประมาณนั้นนะพ่อเนาะ เรื่องลูกน้อยอยู่ ยุคพ่ออยู่อัน มันทับไปกว่า ทับยิ่งไงมันพ่อ ลูกมันน่าจะเดือดแล้วคือทับเร็วแท้
ธรรมดาคุ้ยห่างเถอะลูกได้ยี่สิบมื้อมันขึ้นเนาะ บาดนี้กันขึ้นแล้วเขาก็
อัน อันนี้คืออยู่ในท้องมันบ่พ่อเนี่ยอยู่ในท้องนะครับทับเจ้ายิ่งใหญ่ของหมอโอครับผม
คุณพ่อนม
นี่นะครับเด้อมือทับ เบิ้งครับผมบันไทยเจ้ายิ่งใหญ่ครับผม
คือบัดก่อน
นี่เด้อครับมีใบรับรองพร้อมในท้องแรกเดือนละเหรอ ประมาณ
สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่ามาพ่ออ๋อโอเค พ่อเปิดราคาเท่าไหร่คุ้มนี่แม่ลูกคู่นี่
อยาก สิบเอ็ด
แสนเอ็ดเนาะพ่อเนาะแสนเอ็ดพ่อบอกเบอร์โทรศัพท์เนี่ยพ่อ
คุณพ่อคุณพ่อ
นี่นะครับเด้อ
ของตาบ่เนาะ
แมน
ของตาเตี้ย ก็ได้ก็งามมาเสียตาราคาเท่าไหร่
เอาโจแล้วมาแล้วดอกว่าโจแล้วเห็น
แสนเอ็ด
โอ้แสนเอ็ด
พ่อเอาไปพ่อ
แม่แม่เอาใบแม่มันสิเสียดิบ่ได้ดิ
เอาบัตรประชาชนคุยขึ้นไหมแม่พ่อ
บ่ได้บ่ได้ดิ
เบิ่งดูครับหลังเปรียบเทียบครับผม
แสนเอ็ดลูกลูกเถิก
ลูกเถือกครับผม แสนเดียวเด้อครับเด้อเนี่ยเดี๋ยวพอเราหาเบอร์โทรศัพท์อยู่ เบอร์อะไรครับพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสามสี่
สามสามสี่
เก้าสามสามหนึ่ง
เก้าสามสามหนึ่ง พ่อยังครับ
บ้านโคกรุง
บ้านโคกปุ่งเนาะพ่อเนาะนี่เด้อครับเด้อ ราคาหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทต่อรองได้ครับผมแม่ลูกอยู่ในท้องทับเจ้ายิ่งไงของหมอโอไว้ครับผม ครับพ่อมันๆนะครับเด้อ เอาทั้งแม่ลูก
แม่ลูก
ตันจะเลือครับผม
แปดสิบห้าลูกมันเนี่ย
เอาแต่ลูกนี่แยกลูกแปดสิบห้ามาครับโอ้เอาแต่ลูกแปดสิบ
ครับ ยังไงสบายใจผู้ตัวยั่ง
นี่เด้อครับเด้อเบิ่งลูกครับผมโอ้ยงามดีครับผม สอนครับผมตาแต้มแก้มจ้ำ หมุนปั่นบักต้นครับเบื้องหน้าเบื้องตา หูพร้อมเลี้ยงง่าย เบิ่งนะครับเด้อ
เอาเอาตัวนี้บ่ จับตัวนี้บ่
อันนี้คือแม่ครับผม พ่อเดียวกันในท้องครับ
พ่อเดียวกันในท้อง
พ่อเดียวกันกับกับแม่นางตัวนี้ด้วยครับเด้อนี่เบื้องหลังนะครับ
พ่อเดียวกันอยู่ในท้องโค้มตัวครับ อืม ราคาเท่าไหร่ ฮะ คู่เท่าไหร่ สิบสามหาพัน
ตาแต้มแก้มจำเด้อครับเด้อ
ห้องราคาห้อง
เปิดราคาห้องไว้
สิบสาม
หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันครับผม พอเดียวกันเด้อครับเด้อ ไว้นี่ก็สิสูงประมาณ ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดอยู่ครับ นี่ครับผม ลูกซีประมาณค่าทองนะพ่อเนาะลูกสามหรือลูกสี่ลูกสามค่าทอง
สามค่าสอง
นี่ครับผม
ประมาณนี้ละ เกินนี้หรอก
อยู่ในท้องกับท้องแล้วคือกันเนาะ ได้หลายเดือนแล้วล่ะ เบิ่งด้วยหางครับผม พวกหางดี เอาเบอร์โทรศัพท์มา
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
ศูนย์ห้าแปดศูนย์
เก้าหกเจ็ด
เก้าหกเจ็ดเป็นหนองสลาด้วยครับเด้อ นี่ครับผมแม่ลูกครับผม หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับผม ลูกก็เนี่ยโอ้ยสวรรค์ครับ ไปผูนะพ่อเนาะ
กล้วยผู
ครับไปผูของพ่อแล้วครับผม ราคาสี่หมื่นครับผม ห้องไว้ซื้อนะพ่อเนาะ นี่นะครับผม เอาไปปล่อยใส่เป็นจับสัตว์ไว้นะครับผมไป พ่อเบอร์โทรศัพท์เนี่ย ศูนย์แปดสาม สามสามแปด สี่เก้าศูนย์สามควายอยู่ใส่กับพ่อ ควายอยู่หินลาด
นั่นมาลาดกล้วย
อยู่บ้านนาลาดควายครับผม ครับผม มีอีกพ่อพ่อเนี่ย โอเค อยู่นี่ไม่ท่านเห็นบ่โอเคครับโทรไปหาพ่อแล้วได้เลยครับเด้อพ่อยังครับเฮ้ ครับพ่อประภาสนะครับผมมันมันพ่อโอเค ราคาสี่หมื่นครับห้องไว้ซื้อ นี่นะครับเด้อบรรยากาศครับผม อันนี้คือสนฟังควายนะครับเนาะ นี่พ่อค้าก็จะ อันนี้คือฟังควายครับผม อันนี้คือฟังงัวนะครับผม อันนี้คือฟังงัว บ่คือขึ้นไปไหนครับทั้งงัวเนาะ
อยู่แล้วครับ
อืมนี่แหละครับงัว
ควายก็อยู่ เอ้าลูกน้องจุงควายควายมาใส่คันลูกพี่บ่จุงบ่ได้ขายเด้
ไปไป ทั้งหลายใส่ควาย จักตัวแม่นเบิดตินี่
ครับแม่นเบิดครับ นี่แม่ลูกครับ
แม่ลูกราคาเท่าไหร่
เจ็ดหมื่นห้า
เจ็ดหมื่นห้า มาแต่ลูก
ครับ
ลูกผู้ลูกผู้
เมียครับ
ลูกแม่ ลูกแม่ เจ็ดหมื่นห้า นี่ครับ เป็นลูกแม่ สูงกับประมาณร้อยสามหกสามเจ็ดนี่นะ นี่ครับผม เบอร์โทรศัพท์นะ
ศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด
ครับ
ไว้ใส่ก่อน
ผู้เขียว
ไว้จะผู้เขียวเนาะนี่ก็ แม่ลูกเนาะ
ครับ
นี่พี่มั้ง สูงนี่ขายตัวละเท่าไหร่นี่
สี่หมื่นสามครับ
ตัวนี้ราคาสี่หมื่นสาม
นี่รายละสามสิบแปด
ฮะ
รายละสามหมื่นแปดครับ
ขายแล้วดิ
บัวครับ
โอ้ อันนี้รายรายละสามหมื่นแปด
ครับ
ครับผมสามหมื่นแปดนะครับเด้อ อันนี้สี่สี่หมื่นเท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นสามครับ
สี่หมื่นสาม
ไม่ไอ้มันไอ้ไอ้มันมันเงินเนี่ยหน่อยมันจะออกลูกเนี่ย
นะครับ
จงไว้นะพี่น้องทุกนั่นนั่นละ ครับจงไว้ จงไว้พี่น้องว่า มันว่างดีเข้าไปกระจอดเลยนะพลพลนะครับ
ครับผม ตัวนี้แม่ลูกตัวนั้นแม่นะครับเนาะ
เก้าหมื่นห้า จ้างร้องไว้แก่เดี๋ยว ไว้จะเล่นบักนั่นชื่อเนี่ย
นี่นะครับเด้อ
บักยังบัก บักยัง ระบบ
แม่ลูกครับผมแม่ลูก ลูกลูกผู้ลูกแม่นะพ่อ
ลูกแม่
ลูกแม่ เก้าหมื่นห้า
พ่อมันตัวไหนตา พ่อมันตัวไหน
โอ้สูงดีนะครับเด้อ สูงประมาณร้อยสี่สิบอยู่ครับผม
ไม่ว่ารถยังไงเว้ยโอ้ผมซื้ออย่างนี้แล้ว
ราคาเก้าหมื่นห้าครับผม
อันนี้ลูกมัน
บ่าวโจเอาครั้งได้บ่าวโจ
ครับผมครับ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 
อะไรคะเนี่ย อะไรค่ะคุณ
เราว่าเก้าหมื่นห้าครับ
เก้าสิบห้าลูกมันมันบ่ค่ะ
โอ้ยลูกงามงามครับ
ลูกของผู้หญิงผู้หญิงผู้ชายค่ะ
ยิ่งครับ
ลูกผู้หญิงครับผม
ลูกผู้หญิงเราไอ้ลูกนี่มีอันลูกทับผู้ใดค่ะ ทับไผตา
ลูกครับอยู่ที่บ้านนะครับ
บ่แมนบ่แมนอันแม่นมีหยังบ่
มีใบอันเดียว
โอเคบ่เป็นหยังค่ะ อันนี้ควรจะปีแล้วค่ะพ่อ เท่าใดก่อนค่ะนี่ เก้าสิบห้า ใช้ได้
นี่เด้อครับเด้อโอ้งามดีอยู่ครับผม
มาโจจะถ่ายรูปพี่เด้อเดี๋ยวไปลง YouTube
งามงามงาม
ก็ได้อยูแม่นมาตา
ได้สักน้อยอยู่ครับ
เนาะบ่อยไม่พ่อพันทีซีสองแปดนะครับ มันขยับรถให้พี่น้องเขาเด้อรถจะออก เมืองเลยนะครับเป็นรถที่สู้นะครับ
เบิ่งลูกเด้อครับ อยากว่าเยอะลูกกินนมละ สูงยาวดีนะครับเด้อลูกแรกกันมาพ่อ นี่ครับของลูก เบอร์โทรศัพท์เด้อพ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดเก้า สองเจ็ดแปด
เดี๋ยวพ่อว่าไหมเอาว่าของเรากันแป๊บนึงเอาศูนย์หนึ่งกับพ่อ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
สองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปด
ห้าสามสองเจ็ด
ห้าสามสองเจ็ดพ่อเสบียนเนาะครับเนาะ
พอเสวียน
ครับผมนี่ครับราคาเก้าหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับผม โอ้ยาวดีครับสูงควายตัวนี้ได้ลูกตัวแล้วพ่อ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกตัวแรกกันมาอยู่ในท้องมีลูกอยู่บ่เนี่ยทับไปไป
นี่ครับ
ทับไปแล้วเนาะ ครับผมโอ้ งามงามครับผมมันมันพ่อมันมัน พอเอาอยู่ นี่แหละครับเด้อผู้ใดสนใจครับผม สูงยาวเขาดีทั้งแม่ทั้งลูก นี่ลูกบ่
ตัวนี้ลูกครับ
โอ้ตัวนี้ลูกตัวนี้บ่
ครับผม แม่สูงร้อยห้าสิบเนี่ย แม่ท้องหกเดือน
โอ้ยเบิ่งควายงามเลยครับเด้อ ยับออกจากบ้านนะครับบ่เห็นหงครับผม เปิดราคาเท่าไหร่ครับนี่สองตัวนี่
เปิดไว้หาแสนครับ
ตัวนั้นรวมกันมันบ่ครับผม
ครับแม่ท้องหกเดือนครับ
แม่ท้องกับตัวใด
ขุนเขาครับ
คุณเขา
ครับผม
มีใบบ่หรือว่าจังใด
ผสมตัวของเสียตอบครับ
อ๋อครับผม
อยู่หน้าคาครับผมตัวนี้ก็ลูกคุณเขาครับตัวแม่ด้วยครับนี่
ตัวนี้ก็ลูกคุณเขาตัวแม่
ขาเลยครับ
เบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อครับผม โอ้ยเบิ่งหน้าเบิ่งตาเดี๋ยวเบิ่งบั้นท้ายครับผม อันนี้แม่กับลูกบ่ที ลูกลูกได้ปีแล้วครับผม
ปีกว่า
ลูกได้ปีกว่า ราคาห้าแสนเนาะครับเนาะ โอ้งัวผู้ใดเป็นตาญาติเลย ฮะ ท้องได้จากเดือนแล้วครับเนี่ย ท้องได้หกเดือนเนาะครับเนาะ
ประกันท้องกับหมอเคนครับ
รับประกันท้องเลยหมอเขียนผสมไว้ครับผม นี่เด้อครับเด้อ แม่ลูกโคมนี่เปิดไว้อยู่ที่ราคา
หาแสนครับ
ห้าแสนต่อรองได้ป่ะครับผม
ต่ออะไรครับผม
แม่แม่สูงเท่าไหร่ก็ร้อยร้อยเท่าไหร่ก็
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบโอ้งามงามครับผม เอาเบอร์โทรศัพท์นะครับ
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเจ็ดศูนย์
หนึ่งเจ็ดศูนย์
สามห้าสามเจ็ด
สามห้าสามเจ็ด ไว้อยู่บ้านอาบ
อาบสร้างครับ
ไว้อยู่บ้านอาบสร้างนะครับเนาะ แยกบ่คือสมมติว่าแยกบ่หรือว่าจัง
แยกครับแยกครับ
แม่แม่เท่าไหร่ลูกเท่าไหร่ระบุเลยครับ
ลูกมันเปิดไว้สองแสนครับแม่
สามแสน
สามแสนสอง
แม่สามแสนสอง
ครับราคาแยก
ครับผมราคาแยกนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ ราคาห้าแสนนะครับเด้อสองตัวนี่แม่ลูกครับผมเป็นลูกคุณเขาครับผม ไว้ยี่วันอาบสร้างเด้อครับเด้อหนองบัวลำพูห้องนี่ครับ สนใจจังใดก็กิ้งกลางมาหาเพิ่นได้เด้อครับเด้อ หาโอเคครับผม มันๆครับผมครับ ครับผม เบิ่งเรียบเด้อครับเด้อ เรียบลูกเรียบแม่ เป็นควายงามเด้อครับเด้อสนใจ อ่างไงดีครับผม
เท่าไหร่ก็บอกสามแสน
ครับผมแต่แม่นี่สามแสนสองก็ลูกสองแสนครับผม
ม่านแล้วมั้งครับเนี่ย
มันได้หกเจ็ดเดือนแล้วมั้งครับ รับประกันทองเรียบร้อยเด้อครับเด้อ
เท่าไหร่บ้าง ที่ได้หก หก
ครับผม นี่นะครับเด้อครับบรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศควายครับผม นายห้อยคึกคักครับผมส่วนมากเจ้าจะมาเบิ่งทั้งควายหลายกว่านะครับเด้อ
เยี่ยมงามเลย
เพิ่นกำลังต่อกันอยู่ครับ เพิ่นเปิดราคาเท่าไหร่ครับ
แสนเจ็ดหมื่น หัวหน้าเฮง เบื้องกล้องใช่ไหมล่ะ ยาซับ ออกออกทีวีเบื้องกล้องให้หัวหน้า
พ่อเปิดราคาเท่าไหร่ครับเนี่ย
โอ้มาลงให้ดูคนนะ เดี๋ยวต่อลูกกันตั้งนี้ก่อน
เจ้าเปิดเท่าไหร่
นี่ครับเบื้องหน้าเบื้องตาแม่นะครับเด้อ แม่ลูกป่ะครับ
พี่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 แม่ลูกครับ
ลูกผู้หรือลูกแม่
ลูกผูครับ
โอ้ยลูกตัวไหนครับเนี่ย
เบิ้งเอารถเนี่ย ลูกเจ้าพญาทรัพย์ครับ
ลูกเจ้าพญาทรัพย์ เบื้องดากด้วยครับโอ้ยบันไทยไหม
ได้หกเดือนครับ
ราคาเท่าไหร่เนาะ
ฮะ
ได้หกเดือนครับ
ได้หกเดือนลูกอ่ะ อยู่ในท้องมีอีกบ่
ในท้องท้องว่างเลยผมบอกเลย
ท้องว่างครับผมท้องว่าง เป็นลูกผู้ครับลูกพญาทรัพย์
ราคาสิบเจ็ดครับ
เปิดราคาแสนเจ็ดบ่ครับผมเบอร์โทรศัพท์พ่อ
เบอร์โทรศัพท์ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
เจ็ดเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์ พ่อยังครับ
หอยเฮงครับ
ห้อยเฮง ไว้อยู่ใส่ครับนี่
ไว้สีผู้ครับ
อยู่สีชมพูนะครับ เบิ่งแม่ลูกด้วยครับ
เท่าไหร่ก่อน
แสนเจ็ดครับผม
แสนเจ็ด
ลูกบักได้แล้วนะลูก
เจ้าพญาครับ
ลูกเจ้าพญาเด้อครับเด้อ
เจ้าพญาครับ เฮ็ดท้องได้นี่
โอ้ยคอไหมครับผม
ฮะเฮ็ดท้องลูกเลย
ลูก
ลูกเจ้าพญา
เจ้าพญา
นี่ละลูกเจ้าพญา
อยู่ในท้องว่างครับ
ท้องว่าง
ท้องว่างครับ
นี่ครับผมเบื้องหน้าเบื้อง
ผมเปิดร้านเราเปิดแสนเจ็ด
เอาเบอร์ไหมในเมื่อกี้มันสับสน
เบอร์ไหมนะครับ
บอกบอกบอกไหม
เบอร์เก้านั่นละบอกไหม
เออบอกไหม
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์ห้อยเฮง อยู่สีชมพู แม่สูงนี่ประมาณร้อยสี่สิบนี่นะครับผม อ่างเหงาดีเลยครับเด้อ โอเคครับ
ลูกมันมาสิบสามครับ
ลูกสิบสามครับที่เหลือแม่
เออที่เหลือเมีย
แม่ก็แสนสามหรือเจ้าเจ้าลูกก็ได้ครับผม ลูกเจ้าทรัพยาวะดิ
ครับผม
เจ้าพญาทรัพย์
โอ้เจ้าพญาทรัพย์
ครับของไอ้อีไลฟาร์ม
วิไลฟาร์ม
นี่เด้อครับเด้อโอ้ นี่แหละครับผม โอ้งามงามงาม อะไรวะ โอเคนะครับเนาะก็ท่าน เดี๋ยวเบิ่งไม้นะครับ
กับตัวพุ่นนั่น
ถ้าท่านคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับผมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้บ่าวโจนี่ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ